แล้วครับกับอาชีพโรนินนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบอาชีพโรนินนะครับ เอาไว้ลงดันลงอะไรกันนะครับ ผมไม่ค่อยแบบ เซียนเท่าไหร่นะอาชีพนี้ เพราะว่าน่าจะเป็น คลิปแรกของผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกแหละครับ เพราะว่าผมไม่เคยลงอาชีพโรนินเลยนะครับ หรือว่ามีอยู่ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ 2ที่ 3 ประมาณนี้ไม่เยอะนะครับ อาชีพนี้ผม ทำไม่เยอะ นะ โอเคนะครับ กด buff รวมก่อนนะครับ อันดับแรกกด buff รวมปุ๊บแล้วก็กดแปลงร่างตรงสีเหลืองนี้นะครับ skill สีเหลืองนี้กดแปลงร่างเสร็จปุ๊บ ปล่อยโซ่ไป อมตะ กึก ปึ้ม damage แรงสุดอยู่ที่ 400M เลยนะครับ เห็นไหม แรงสุดอยู่ที่ 400M อ่ะ คล้ายๆกับไนคิเลยนะครับแต่ มันจะกด skill น้อยกว่าไนคินะครับไนคิจะกดเยอะกว่านะครับอันนี้จะกดน้อยกว่า status ที่ผมอัพก็ประมาณนี้นะครับ ของที่ใส่ ประมาณนี้ ของทุกอย่างเหมือนของสายกายเลยนะครับพวกคาลิกพวกวาคิลี่พวกไซตามะพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ แต่อาวุธ ไม่ต้องใส่ตามผมนะครับอันนี้มันไม่ตรงสายนะครับ ถ้าอยากแรงกว่านี้ หลายเท่านี้ต้องใส่ตัวนี้นะครับ นี่ต้องใส่ของเขาเลยนะครับเนี่ย ต้องใส่ของเขาเลยนะครับธาตุไฟแรงขึ้น 1% เห็นไหม ทุกบวก1อ่ะ อัพขั้นสุดก็แรงนะครับต้องไปหามาใส่ นะ เป็นของงานในเป็นของไอ โรนินเลยนะครับ อาชีพนี้ไม่มีเด้งเลือดนะครับ ไม่มีเด้งเลือดนะ เดี๋ยวผมดูก่อนมันมีไหม เพราะว่าน่าจะไม่มีหรอก อันนี้คือรูนนะครับไม่มีรูน77เหมือนอาชีพอื่นนะยังเป็นเจนเก่าอยู่นะครับ ยังเป็นรูนธรรมดาอยู่แล้วก็ไปหามาใส่นะครับ ตามนี้นะครับ แคปเอาเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวิธีจะทำให้เด้งเลือดต้องเป็นการ์ดใบนี้นะครับ นี่การ์ดใบนี้ สามารถเด้งเลือดได้สำหรับสายใช้ skill นะครับ รอดู ปึ๊บ เห็นไหม เลือดเราจะเด้งนะครับแต่ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะ แต่ก็เด้งอยู่แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ยืนแบบหลบเอาอะเด้งทีละ 5M เลยนะครับหวานเจี๊ยบอ่ะดิ skill เรามี2 skill นะครับ นี่ skill แรกเป็น skill ตัวนี้นะครับ อีก skill เป็นของคลาส4นะครับนี่ตัวนี้แค่2 skill นี้เท่านั้น อันนี้ก็แปลงร่างนะครับ skill ที่ up ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ cap เอาเองเลยนะครับ เยอะมากอยู่นะ buff รวม อัดเต็ม 6-7 skill เลยนะครับ buff รวม โอเค ให้ดูครบแล้วไปเราไปดู ลงวอยกัน ไหวไหมเนี่ย <laughs> เพื่อนว่าไหวไหม ส่วนมากเขาเอาไว้ลงดันกันนะครับอาชีพนี้ ล่าวอยไหมไหวไหมเนี่ย ไปลุย เรามีเด้งเลือดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมีอมตะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำคอนเทนต์แบบตัวเก่าๆนะครับว่า อามาล่าวอยอามาล่าอะไรไหวไหมนะครับ มีคนโอ้โหมีคนล่าตลอดเลย3ตัวบนเนี่ย มาทีไรก็ไม่ทันสักที มังกรขาวนะครับเมื่อเรากด ถ้าเป็นมังกรฟ้ากดมันจะเป็นสีชมพูใช่ไหมครับแต่ถ้ามังกรขาว ถ้าเรากดนะมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู แต่มังกรดำนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องกด มันกดแล้วมันเป็นสีอะไรนะไม่เคยเห็นเท่าไหร่ ไม่เคยเห็นมังกรดำกดนะ เห็นไหม เราจะได้มา90นาที กด1ครั้งนะครับ บัฟรอเลย มาแปลงร่างแล้ว เฮ้ย 400M เลยนะครับนั่น ถ้าผมอมตะนี่เลือดจะเต็มไหม ลูกกดอมตะตอนไหนเนี่ย แรงนะครับ แรงมาก แต่อาจจะช้าหน่อยแต่แรงมากนะครับ 400M เลยนะ 700M โดนหลับแล้วเนี่ย เมื่อกี้ติดเด็ก 700M เลยนะครับ แรงมาก เฮ้ย แรงนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไป แล้วกดอมตะ อมตะนี่ มันติดไล่ว่ะ นะ ได้ละ อ๋อ เรากดอมตะเลือดก็เด้งนะครับ กดอมตะ เฮ้ย ชิ้นส่วนตกนะครับ หวานเจี๊ยบ เฮ้ย ได้อยู่นะครับ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปโรนินเรา หวานเจี๊ยบไปดิ โอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำอาชีพอะไรก็ รอติดตามได้เลยนะครับ สนุก อาจจะช้าหน่อย อาจจะความไวอาจจะไม่สู้คาลิกหรือเฟนริว แต่ก็ สุดนะครับ ถ้าใส่ เป็นอาวุธของเขานี่อาจจะแรงกว่านี้หลายเท่าเลยนะครับ อาจจะเป็น 1000M เลย นะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ